ไม่เหม็นเลย มันทุลักทุเลไม่เท่าเวลาเราทำปกติอะยาไม่แรง จะมาลองนะคะ เป็นตัวนี้เป็นของ Schwarzkopf ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นเดียวกับไอ้ที่แพรเคยใช้เป็นกล่องๆที่เป็นแบบสีผมปกติ แต่ว่าตอนนี้เขาออกมาแบบอันที่เป็นกัดสีผมมาแล้วโดยเฉพาะนะคะ ซึ่งเขาจะมีประมาณ2เฉดสี ก็คือเลือกแบบ natural มานะคะ ก็คือเป็นตัวแบบเจ้าตุ๊กตาบายหน้าตาอย่างนี้นะคะ ออกมาได้ไม่นานแพรก็เลยอยากลอง เพราะว่ามันปกติมันจะมีแค่พวกที่เป็นแบบสีผมใช่ไหมแต่ตอนนี้คือมันเป็นแบบกัดแล้ว ตัว developer นะคะ แล้วก็เป็นตัวน้ำยาคู่มือ treatment แล้วก็หัวมาเหมือนเดิมเลย อันนี้แพรแบ่งช่อผมไปแล้ว แพรจะกัดอันที่เป็นแบบว่าพวกผมสีดำนะข้างหลัง อันเนี้ยมันเป็นผมอ่อนอยู่แล้ว แพรก็จะแบบเก็บมันไว้แล้วก็อาจจะเติมตรงโคนนิดหน่อยนะ ใครที่ผมสีเข้มรอประมาณ 10 นาทีก็จะได้เป็นสีนี้ เป็น 20 นาทีก็สีนี้ แต่ถ้าสีน้ำตาลอ่อนอยู่แล้ว ก็ 10 นาทีจะเป็นนี้ 20 นาทีก็จะสว่างขึ้นก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแพรจะรอสักประมาณ 20 นาทีแล้วกัน ได้ทำการผสมแล้วนะคะ เขย่าให้มันเท่ากันแบบแต่ไม่ต้องเขย่าแรงจนให้เป็นฟองนะ เราไม่ใช่บาร์เทนเดอร์นะ ไม่ต้องทำขนาดนั้น ตัวนี้น้ำยาเขาจะเป็นครีม มีใครเป็นเหมือนกันไหม แบบว่าเหมือนพอมาใช้ไอ้พวกกัดสีผมที่มันเป็นเนื้อครีมแล้วอะ ก็เริ่มไม่ค่อยชอบอันที่มันเป็นพวกแบบผงๆแล้วอะเพราะรู้สึกแบบว่าไอ้พวกผงอะมันแบบกลิ่นมันแรงมากเลยอะมีถุงมือมาให้นะคะ ถุงมือก็จะอยู่ในตรงเมนูนั่นแหละ แกะเมนูมาด้วยเด้อมีพวก พลาสติกมาลองตรงเสื้อไว้ก็ได้นะคะ เผื่อใครแบบกลัวเสื้อเลอะอะไรอย่างนี้ ส่วนของแพรก็คือเสื้อพร้อมเลอะอยู่แล้ว ชโลมเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวรออีก 20 นาทีแล้วเดี๋ยวเรามาล้างผมแล้วดูกันกลิ่นเนี่ยแพรรู้สึกว่าจากที่ใช้ไปรู้สึกว่ากลิ่นแบบ ไม่เหม็นเลยที่เป็นสีผมอะยังกลิ่นแรงกว่าตัวกัดนะ ความแสบก็มีแสบหน่อยๆนิดนิดนิดเดียวเพราะว่าตอนนี้คือเหมือนหัวแพรค่อนข้างจะแบบ แพ้ยาสระผมมาอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบมีแสบนิดเดียวนะทุกคน 20 นาที นิดนิดด้วยเกินมาด้วย เห็นปะสีผมจากที่มันเข้มๆอ่ะมันจะมีความน้ำตาลอ่อนลงนะ แต่เดี๋ยวเราไปล้างกันก่อนว่ามันแบบสีแล้วเรียบร้อย
เสร็จ
อันนี้ผมแบบว่าแห้งพอหมาดๆแล้วนะทุกคน นี่คือสีที่กัดได้ สวยมาก ดีบอกเลยดี คือมันแบบ ทุกคน มันทั่วมากธรรมชาติกว่าก็จะแบบว่ายาไม่แรงซูเปอร์ที่มันเป็นตรงนี้สีม่วงๆนะคะ แล้วก็หน้าตาน้องไบรท์จะเป็นอีกแบบหนึ่ง อันนั้นก็จะได้ผมสีอ่อนลงกว่านี้มากเลยนะมันทั่วมากเพราะว่า คือก่อนกัดอะผมแพรตรงนี้มันเป็นสีเข้มก็จริง แต่ว่าด้านบนเนี่ยมันเป็นผมที่งอกใหม่เป็นผมดำไปแล้ว แต่ด้านล่างเนี่ยมันเป็นผมที่เคยทำสีผมมา แต่ว่าไม่ได้ทำมานานมากแล้วนะทุกคน รู้สึกว่ามันไม่ได้แห้งขึ้นเลยอะปกตินะแบบ ยี่ห้ออื่นๆบางยี่ห้ออะถึงจะเลเวลเนี้ยคือผมแห้งแล้วนะ แต่เนี่ยคือไม่แห้งทุกคนมันยังแบบ มันยังนิ่มยังพลิ้วอยู่อะยังโอเคอยู่ คือสภาพผมแพรมันก็ไม่ได้ดีมากนะสีที่มันแบบว่าเป็นสีที่ติดง่ายไม่ได้เป็นสีอ่อนจัดอะไรเงี้ยที่ต้องแบบกัดจนแบบจนเหลืองจนขาวอะแพรว่าแบบเฉดประมาณเนี้ย แค่ประมาณเนี้ย natural อะก็โอเคแล้วนะ แล้วมันทำง่ายแล้วผมก็แบบไม่เสียด้วยคือโอเคเลย อันนี้แพรกัดไว้แพรจินตนาการไว้ว่าเดี๋ยวแพรจะลงแบบสีส้มนะ ทุกคนคือแบบ คือถ้าอยากกัดสีผมแล้วไม่อยากลำย้วยลำใยนะ อันนี้โอเคเลยแนะนำเลยมันทุลักทุเลไม่เท่าเวลาเราทำปกติอ่ะ มันง่ายดี ไม่แบบปวดคอทิ้งลิงก์ไว้ที่ description box หรือคอมเมนต์ข้างล่างนะ สนใจก็ลองไปกดสั่งซื้อได้นะคะทุกคน มาลองให้ดูแล้ว ถ้าใครอยากให้ลองแบบอีตัวซูเปอร์อีกก็คอมเมนต์มาได้นะทุกคน ถ้าแบบว่า ว่างๆเดี๋ยวมาลองให้ดูอีก